นวลจันทร์เนาะ รางหมู
นวลจันทร์ศิษย์เก่าที่นี่ครับ
ศิษย์เก่าทุ่งทองนะครับ
ไปทำงานอยู่อบจนะ จังหวัดกำแพงเพชร
ครับ หลายคนนะครับคุ้นหน้า รางหมู หลายครับสีเหลืองรางหมูครับ ส่วนชื่อนั้น ก็ส่งมาแล้วกำลังเขียนอยู่นะครับ
เวลาบอลมาใกล้ริมเส้นก็ยก
นวลจันทร์การเกษตร
ไม่ต้องมายกเยอะ
เป็นกันได้สนุกนะครับแต่ละทีมแต่ละสายแต่ละรอบ
ยกแบบนี้
เป็นไงเต็มที่
เวลาลูกมาใกล้
กองเชียร์จะได้
การบอลด้วย
คุ้มกับการมาชมนะครับนี่ เอาครับลูกนี้ ทุ่งรวงทอง จบนะครับจบคู่นี้ก็จบกันนะครับนาโต้ คู่ต่อไปเตรียมไว้ด้วยนะครับสนามที่หนึ่งแล้วดูกัน
รออะไรปุ๊บเนี่ย
แป้งโกะนะครับแป้งโกะอบตหนองบัวเตรียมไว้ด้วย
ไปกดขึ้นกดลง
ถัดจากคู่นี้ก็
เดี๋ยวมันจะหลุม
ถัดจากสนามสองเนี่ยก็จบกัน
จะหลุด
นะครับวางไปเรื่อย
ดูบอลด้วยคอยดูลูก
วิ่งไว้เก็บมาเลย
ลูกทุ่มนี้
ๆสนามดีนะครับแต่เป็นช่วงหน้าฝนนะครับ ก็แฉะตามธรรมดานะครับไม่ว่ากันผู้ แข่งขันผู้เล่นนั้นก็ทุกสภาพต้องเล่นได้นะครับ อะไรครับรางหมู มาครับ หมูจะได้เตะกินเปล่าเข้าไป นะครับ
มันคิดคน
ดูกินเปล่าแปลว่า ไม่ได้ใส่น้ำแข็งครับเตะฟรี
ลุงตะกี้ขาย
ฟรีคลิกนะครับ เตะ จังหวะเดียวนะครับลูกฟรีคิกนี่แต่ถ้าสองจังหวะนี่ indirect free kick ผู้ตัดสินจะยกมือขึ้น
ปันติกรนี่ไม่ทันครับ ไม่เสร็จเขียนเสร็จแล้วขอด้วยนะครับ
เอาเลยครับภาคเลยผมจะใส่แซวไประยะระยะ
บอลอะไรไปนู่นเลย เก็บไปดิ
รายชื่อด้วยสำหรับทีม นวลจันทร์การเกษตรคนที่รู้จักก็เขียนชื่อมา
นวลจันทร์การเกษตรสีแสด ยังเสมอกันอยู่0-0นะครับ
ภาพผ่านไปไกลครับตรงนี้
ไอ้บอลเก็บทีเดียวสองลูก
รางหมูบ้าง ส่งทีมเคยไปเล่นจังหวัดตากบ้างจังหวัดอะไรบ้างฟุตซอลบ้างฟุตบอล7 คนบ้าง เปิดมาริมเส้นไป ในทุกทางฝั่ง
บอลมา
นวลจันทร์การเกษตร ในทุ่มครับ อย่าไปโยกนะบอล
บอลไป
ลูกสูงไม่ต้อง
บอล
เดี๋ยวมันจะหลุด ดูที่บอลดูที่บอลดูที่บอลบอลอยู่ไหนบอลอยู่ไหน
บอลน้อย
หมูทุ่มมา
เฉลิมพงศ์ธีรพงศ์ผู้พี่โย รายชื่อรางหมูยังได้ไม่ครบ เฉลิมพงศ์พิลึก โอ้โห พันชิตพลนพดลนี่ได้จากกำแพงเพชรเอฟซีมาแล้วนะ
ปั๊มไอ้อาร์มไม่ใช่อาร์ม
หลังมา
บัส
บาสชื่อจริงชื่ออะไร เฉลิมพงศ์
เฉลิมพงศ์
ไม่อยู่ออกขวาไปไอ้ธีรพงศ์ผู้พี่โย ธีรพงศ์มาไปตรงนี้ไม่ถึง นายชื่ออะไรวะ ชื่อ
ที่ไหน
เอาได้ไหม คลาสสิกขอกันแล้วครับไปแล้วไปเร็วเลยครับตรงนี้ 0-0นี่ครับสีเหลือง
ขอขอบคุณด้วยการสนับสนุนนะครับนี่นวลจันทร์การเกษตรรางหมู
เฉลิมพงศ์ ให้คาชิตบน จากหลังไปนิด
นาโต้ไม่มา อิโต้แทนก็ได้ครับ
ไปทุ่มครับ ตันติกรลินรัตน์ตันติกรขอขวาไปให้ธีรพงศ์ผู้พิโย
ตันติกร
ตันติกร ธีรพงศ์ คืนหลังให้เฉลิมพงศ์พิลึก จากราชภัฏกำแพงเพชร มาแล้วครับนาย ยิงไกลมาติดบอลครับ
อย่าไปใกล้ก้อน
ไม่ได้
บัง
ประสบการณ์ความฟิตความเก๋า ดูว่าความฟิต ความเก๋าจะเขย่าความสดหรือความสดจะบดความเก๋า
โอ้โหเสื้อของ ทุ่งรวงทองเอนี่ แอปเปิลทอมนะครับสปอนเซอร์ แล้วก็มีรายชื่อแต่ละคนด้วยนะครับ
พยายามดูบอลให้มันให้เห็นประตู ให้เห็นลูกฟรีคิกให้เห็นลูกบอล นาย อดิศักดิ์โอ้โหยิงไม่ติด อดิศักดิ์ทีนึง
อดิศักดิ์เลย
อดิศักดิ์ลืมนามสกุล เฉลิมพงศ์พิลึก ให้ธีรพงศ์ผู้พิโย แต่ชื่อคุณนวลจันทร์การเกษตรไม่ทราบว่าเสร็จหรือยังหรือไม่รู้จักชื่อจริงกันนี่ ธีรพงศ์ผู้พิโย ลงยูทูบไม่มีชื่อมันไม่มัน ไปถึง ให้ทางฝั่ง ทีม รางหมูได้ทุ่ม จะได้ไหม ยิงไกลครับผมวางเท้าได้ดีมากครับลูกนี้ตามติกรยิงนะ
ชนเสาเลย
ไปไปไป
โคตรเลย
ไป เร็วไปดูเสาดิ ตั้งเสาให้ตรง
ทุ่มมาลูกนี้
ไปช่วยกันตั้งเสาไม่ตรง คนละไม้คนละมือ
ตันติคนนพดลเกี่ยวบอลลงมา ได้ไหม ธีรพงศ์ผู้โยพอคนหลังมาให้เฉลิมพงศ์พิลึก เฉลิมพงศ์ออกมาทางซ้ายเขาเก็บหนึ่งชื่อ ตันติกรขอคืนมาอีกที ธีรพงศ์ผู้พิโย เอากลางมาให้ตันติกรเนี่ยนะ มาไปนิดเดียวเดี๋ยวชกไปแล้ว จังหวะสองได้ครับอดิศักดิ์ยิงเลย ลุกได้ไหมประตูปัดได้ครับตามดาบสองไม่ได้โอ้เกือบไปครับอันชิตพลนพดล
เป็นฟุตซอลทีมชาติเลยนะ
เล่นมาโดยตันติกรนินรัตน์ ทางฝั่งทีมรางหมูอินเตอร์ ออกมาตรงนี้ตัดสวนออกมาจุดผู้โด่งมา บังตันติกรเล่นจังหวะสองได้ทีมหนีออกมา ขวาไปติดบล็อกเฉลิมพงศ์ไปถึงก่อนครับ นวลจันทร์การเกษตรไม่ผ่านธีรพงศ์อ้าวโดนชกไปแล้วยิงไกล เข้ามือผู้รักษาประตู เฉลิมพงศ์ทีมมาได้ครับ ธีรพงศ์พิโยดักไม่ได้จ่ายออกมาให้ตันติกรนะออกขวามาให้ทันชิตพลนพดล เบียดอยู่ครับทันชิตพล บอกเปิดมาไม่ผ่านครับติดกองหลังบล็อกไม่ได้ออกไปเตะมุมของฝั่งรางหมูอินเตอร์
ไม่มีอ่ะ
0-0รางหมูธีรพงศ์ยิงมาโอ้โหประตูปัดได้เซฟได้หลายจังหวะแล้วครับ อย่ากระโดด ถ้ากระโดดไวแล้วเดี๋ยวมัน
แลกกันเลยนะครับตอนนี้ทั้งสองทีม สนามสองนะครับนวลจันทร์นี่ก็มีโอกาส ทำประตูเหมือนกันนะครับ
ดินฝั่งนี้
รางหมูนี่ก็ใช้ผู้เล่น สดสดนะครับ ความเก๋าจะเขย่าความสด หรือว่าความสดจะบดความเก๋านะครับ
อีกไม่กี่ใจจะเลยด้วย ไปแล้วครับ เฉลิมพงศ์จับพลาดครับตรงนี้ โอ้โหเข้าช้า
ตรงนี้แซ่หลังเลยนะครับฟาว ลูกอย่างนี้นะครับแต่ถ้า ฝ่ายโดนฟาวได้เปรียบนี่จะปล่อยเล่น อย่างเงี้ยลูกอย่างเงี้ยนะ แต่ถ้าไม่ได้เปรียบแล้วก็ผู้ตัดสินก็มองว่า
เป็นลูกให้ลูกตั้งแต่ ลูกนิ่ง
ลูกฟรีคิก
ของทางฝั่งทีมนวลจันทร์การเกษตร นาโต้ ทุ่งรวงทอง ยิงโอ้โหติดกำแพงของทางฝั่ง
ยิงได้ดี ฟาเฮดโคน คลื่นขึ้นมาละ
เป็นไงร้อยปีพันตาย
ฟาเฮดโคนสนุกดีครับร้อยปีพันตาย
คนเยอะไหม
โอ้โหคนแน่นเลยครับ แน่นถนนเลย สองฝั่งข้าง
มันไม่จัดต่ออีกคืน
โอ้โห
ต้องไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้วครับส่งคืนเยอะๆครับ
เตะมุมของทางฝั่งนวลจันทร์การเกษตรครับ มาแถวสองอยู่มาถึงอดิศักดิ์เอาคืนนี้
เล่น
ตรงนี้ ที่คนที่มา ออกบอลเร็วมาครับเหลือมงลึกการที่กรเปิดบอลข้ามมาเกี่ยวบอลให้แถวสองคันชิพลต่อต้นมาไม่ผ่านครับ จะได้ไหมลูกนี้ เอาแล้ว2-1ครับ
ฝ่ายคนจริง
เหลือพง
โอ้โห
เสาสอง
นิดเดียวเอง
อย่าเมย
ระวังอย่าเผลอ เป็นเปี้ยเปีย
เถือเปีย
โอ้โห โดนบุกอยู่ใจใหญ่ๆโตกลับมาเดียวเกือบได้ เริ่มเกมใหม่ครับ รายชื่อรางหมูไม่ได้
ทีมหนองวัวนะครับกับทีม แป้งโกะเตรียมเลยนะครับหนองวัวแป้งโกะ
อดิศักดิ์ยิงโอ้โหเฉียดเสาสอง
นาโต้ไม่ได้เช็คมาเลยนะครับ อะไร
เชฟ คนประสานงานอยู่ในสนามหมดแล้วครับ
เดี๋ยวจะได้ทุ่งทองพัก เดี๋ยวจบครึ่งนี้เลยนะจบครึ่ง
เนี่ยนะครับชุดขาวขาวแดงนี่คืออะไรครับ
หนองวัว
หนองวัว
เขาเตรียมคู่ต่อไป
เขาคิดนวดน้ำมันหมดไป5 ขวดนะฮะ
เตรียมเลยนะครับสนามหนึ่งนะครับ อบตหนองวัว กับแป้งโกะนะครับส่วนสนามสองก็เอาพินิจ กะที่สุดคงจะเกมมันต้องมีได้ไม่รู้ ผมอยากดูบอลครับอยากให้บาย มันเป็นเกมที่ คนคอบอลเนี่ย อธิบาย
ความอยาก
อธิบายความอยากให้ ได้เยอะนะครับ
แต่ทุ่มครับทีมนวลจันทร์การเกษตรยัง0-0อยู่ครับสีส้มนวลจันทร์การเกษตรสีเหลืองรางหมูอินเตอร์จากพางกระต่าย ส่งทีมเข้าแข่งขันโดยคุณซึมคำสลีและ
กองเชียร์รางหมูเนี่ยเตรียมมาเชียร์เลยเห็นไหม
แต่นักบอลส่วนมากหน้าตาดี
บางคนก็ มีเมียไปแล้วนะ
อย่าไปยุ่งกับอนาคตของเขา
นี่มันรู้สัน
ตัวเองก็มีแล้ว
ครูยังไม่รู้สัน เอาละครับ
แต่ทุ่มครับขออภัยครับลูกทีมชาติผมเบอร์
น้องน้องว่าเขาคิดนี่สนามนี้จะเตะไหมครับสนามหนึ่งเนี่ยครับ เตะไหมครับหรือว่าจะรอสนามสอง
รอสนามใครสนามมัน
รอสนามสองใช่ไหมครับ
อ่า
นาโตะนี่น่าจะเหมือนนักรบปอดทอง เพราะว่านักรบปอดทองเมื่อเช้าเนี่ยเขาก็ติด กีฬาที่หมู่บ้านอยู่นะ
วังโขน
ทราบข่าวมาอย่างนั้นนะ
วังโขน
นาโตะอะไรเนี่ยเขาก็เตะ
เมื่อเช้า
หมู่บ้านอยู่อะไรเงี้ยครับ
รู้ปิด
ประมาณนั้นนะที่ผมรู้ข่าวมานะครับ
ก็หมดครึ่งเวลาแรกสนามสองธงสีส้มผลปรากฏว่าทำอะไรกันไม่ได้เสมอกันที่0-0สีเหลืองรางหมูอินเตอร์สีส้มนวลจันทร์การเกษตร เดี๋ยวพักสักครู่มาชมครึ่งเวลาหลังกันต่อ ตอนนี้ขอไปรายชื่อของทีมเลยครับ ระหว่างทีม รางหมูอินเตอร์แล้วก็ ทีม นวลจันทร์การเกษตรครับ